ท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวง การอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ท่านประจินจันทอง ท่านวุฒิสมาชิกและอดีตรองนายกรัฐมนตรี ท่านทปอ ท่านผู้บริหารกระทรวง และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้ผม รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ได้มาเห็นผลงานนะครับที่ขออนุญาตเรียกอาจารย์อเนกนะครับ ได้ทำไว้นะครับตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมานั้น เป็นอะไรที่ทรงคุณค่าอย่างยิ่งนะครับ ผม ได้ยินได้ฟังท่านอาจารย์อเนก ท่านประจิน ท่าน ธีรเกียรติ แล้วก็ท่านอาจารย์อุดมได้พูดถึง นะครับสิ่งต่างๆในอดีตที่ผ่านมานะครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เรากว่ามาจนถึงทุกวันนี้นะครับเพราะนั้นก็เลยขออนุญาตมองไปข้างหน้านะครับ เพราะว่าโจทย์ที่ให้มาก็เป็นโจทย์ที่ว่าด้วยว่าอวกระทรวงแห่งอนาคตนั้นนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับ เพราะนั้นก็จะขออนุญาตพูดถึงว่าเวลาเราพูดถึงว่าเราจะเป็นกระทรวงแห่งอนาคตนั้น เราคงจะต้องมามองดูว่าอนาคตของประเทศเราเป็นยังไง อนาคตของโลกเราเป็นยังไงนะครับ ก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าอนาคตของโลกนั้นแล้วก็ของประเทศเรานั้นก็ไม่ได้สดใสมากนักนะครับ ผมมีการทำ survey เล็กๆนะครับว่ามองว่าประเทศไทยในอีก ห้า ปีข้างหน้าเป็น bright future หรือว่าเป็น bleak future นะครับ ก็พบว่ามีกว่านะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มองว่าอนาคตไม่ค่อยสดใสนักนะครับ ก็ยังมีมองว่ายังอาจจะไม่ได้ต่างจากปัจจุบันมากนักอีก ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ประเด็นที่สำคัญครับ ประเด็นที่สำคัญคือ เราจะทำอย่างไรที่จะทำให้อนาคตของประเทศเราดีขึ้นนะครับ ภายใต้บริบทที่ท่านหลาย ๆ ท่านได้พูดถึงว่ากระทรวงเราเป็นกระทรวงแห่งอนาคต กระทรวงแห่งปัญญา แล้วก็เป็นกระทรวงแห่งโอกาสได้อย่างไรนะครับ เราก็คงทราบกันดีว่าณวันนี้เนี่ยประเด็นท้าทายมีมากมายเหลือเกิน มันเป็นประเด็นท้าทายที่เกิดจากโลกภายนอก ที่ผมเรียกว่าเป็น one world one destiny คือหนึ่งโลกหนึ่งชะตากรรมร่วม ต้องขอชื่นชมทางอวนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมานั้น มีเป็นกำลังหลักสำคัญในการช่วยในเรื่องของโควิด สิบเก้า อยู่มากมากมายเหลือเกินนะครับ แต่จากนี้ไปมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของโควิด สิบเก้า แล้ว มันจะเป็นเรื่องของ climate change มันจะเป็นเรื่องของสิ่งต่างๆ ที่เรากำลังพูดถึงนะครับ เรื่องของ geo geopolitical conflict เรื่องของ cyber attack ต่างๆ ซึ่งล้วนล้วนแล้วแต่ต้องอาศัยปัญญานะครับ เพราะฉะนั้นกระทรวงนี้จะเป็นกระทรวงหลักที่เราจะมองว่าเราจะดีลกับเรื่องของ global dynamic หรือ global commons ได้อย่างไร นะครับแต่พร้อมกันนั้นผมเชื่อว่ากระทรวงนี้จะเป็นกระทรวงหลักอีกกระทรวงหนึ่งที่เราจะมามองถึงเรื่องของการก้าวข้ามนะครับกับดักต่างๆของประเทศไทยซึ่งหลายๆท่านได้พูดถึงนะครับก็คือกับดักรายได้ปานกลางกับดักของความเหลื่อมล้ำแล้วก็กับดักของความขัดแย้งนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้นั้นกระทรวงนี้เป็นกระทรวงบูรณาการที่มีทั้งศาสตร์ทางด้านของวิทยาศาสตร์ทางด้านของสังคมศาสตร์ทางด้านของมนุษยศาสตร์นะครับเป็นกระทรวงที่มีบูรณาการเป็นองค์รวมเพราะฉะนั้นคำตอบในเรื่องต่างๆเหล่านี้ก็คงเป็นเรื่องที่ไม่ยากนักนะครับที่จะฝ่าฟันไปได้นะครับสิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงก็คือว่า logic ของการตั้งกระทรวงนี้มานะครับนอกเหนือจากที่ท่านประจินตันตองแล้วก็ทางด้านท่านธีรเกียรติได้พูดถึงว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเราต้องการ spin off ในส่วนของอุดมศึกษาออกมาแต่ส่วนหนึ่งก็คือสิ่งที่ทางอาจารย์อุดมนะครับคุณหมออุดมได้พูดถึงก็คือตอนนั้นท่านนายกก็มาปรึกษาว่าเอ๊ะถ้าท่านอยากจะผลักดัน Thailand สี่จุดศูนย์ ให้เกิดขึ้นอย่างเป็นเรื่องเป็นราวนั้นจะต้องทำยังไงนะครับคำตอบหนึ่งก็คือเรากำลังมองถึงเรื่องของ เราต้องสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางปัญญาเพราะฉะนั้นกระทรวงอวจึงเกิดขึ้นเป็นเพื่อที่จะสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางปัญญาซึ่งประกอบด้วยทุนมนุษย์แล้วก็ทุนทางด้านขององค์ความรู้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับต่างๆเนี่ยเข้าด้วยกัน ผมก็เรียนอย่างนี้นะครับว่ากระทรวงนี้เป็นกระทรวงที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดจากนี้ไปนะครับในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนั้นเราก็ทราบกันดีว่าทุกอย่างมันขับเคลื่อนด้วยสองสิ่งคือ Talents and Technology หรือ เอส ที ไอ แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของ ทุนมนุษย์กระทรวงนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์อเนกเพราะว่าในส่วนนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญเนี่ยเป็นแบบที่ลีกวนยูเคยพูดไว้ครับว่า implementation is a policy คุณจะวางออกแบบอะไรให้ดีแค่ไหนก็ตามถ้าคุณไม่สามารถ execute ออกมาได้มันไม่มีประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นต้องขอขอบขอบพระคุณนะครับท่านรัฐมนตรีไว้ในโอกาสนี้ด้วย สิ่งหนึ่งของความการสร้างคนของพวกเรายังไม่หยุดนะครับเรามีการสร้างคนทั้งในเรื่องของ man power ในส่วนหนึ่งแล้วก็ brain power ในส่วนหนึ่ง เราถึงเข้าใจว่าทำไมท่านถึงพูดถึงนะครับเรื่องของการไปดวงจันทร์หรือเรื่องอะไรก็ตามเพราะว่าเราต้องการให้คนอีกส่วนหนึ่งเป็น spearhead ของการเปลี่ยนแปลง เราไม่ได้มีแค่ภารกิจการสร้าง man power แต่เรามีภารกิจของการสร้าง pool ของ talent ของ brain power ที่จะทำให้ประเทศไทยเราไปข้างหน้าได้นะครับสักวันหนึ่งเราจะต้องก้าวข้ามสิ่งต่างๆอีกมากมายนะครับแต่ส่วนหนึ่งที่สำคัญครับผมคิดว่าคือเรื่องของ Science Technology and Innovation ต้องขอขอบพระคุณนะครับทางท่านอาจารย์อเนกได้พูดถึงการต่อจิ๊กซอว์ตัวสำคัญของทัชชาในส่วนหนึ่งกับทัชวิทย์ในอีกส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงวิทยาศาสตร์เราคงไม่ได้พูดถึงเรื่องของ natural science อีกต่อไปเรากำลังพูดถึงเรื่องของ social science เรื่องของ humanity ด้วยในเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นทิศทางในอนาคตผมคิดว่าวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนั้นเป็นหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงโลก เป็นหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงประเทศเรานั้นกำลังค่อยๆ เปลี่ยนแปลงไปจาก Science for นะครับ modernity หรือ modernism ณวันนี้เรากำลังพูดถึง Science for sustainability นะครับเรากำลังพูดถึงเรื่องเทคโนโลยี for humanity แล้วเรากำลังพูดถึงเรื่องของ inclusive innovation ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นพลังของราชภัฏราชมงคลหรือพลังของมหาลัยนะครับวิจัยนั้นเมื่อผนึกกำลังกันเท่านั้นนะครับที่จะทำให้สิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นเกิดเป็นจริงขึ้นมานี่เกิดผลสัมฤทธิ์ขึ้นมาอย่างแท้จริงนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้มากกว่าคือ หนึ่งเราเหลียวหลังแลหน้า ข้างใน สามปีที่ผ่านมาเรามีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับภายใต้การนำของท่านนายกรัฐมนตรี แล้วก็ท่านอเนกเหล่าธรรมทัศน์นั้นนะครับแต่เรากำลังมองไปข้างหน้า ซึ่งเป็นโลกที่มีความท้าทายเป็นอย่างยิ่ง ผมคิดว่ามีอยู่ สาม เรื่องสำคัญนะครับที่เป็นเรื่องที่เราจะต้องช่วยกันเลยเพราะอย่างยิ่งอวจะเป็นกระทรวงหลักในส่วนนี้ คือสิ่งที่ เราเรียกว่า the second great reform คือการขับเคลื่อนการปฏิรูปครั้งใหญ่นะครับ ซึ่งเรามี the first great reform เพียงครั้งเดียวคือสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่ ห้า ณ วันนี้เรา reform มาระดับหนึ่ง แต่ผมเชื่อว่ายังไม่เพียงพอ ณ วันนี้คือเราจะต้องมีการ reform ครั้งใหญ่ เฉกเช่นเดียวกับเติ้งเสี่ยวผิง ซึ่งเขาประกาศ สี่ ทันสมัยขึ้นมาหนึ่งใน สี่ ทันสมัยคือวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีหนึ่งใน สี่ ทันสมัยคือเรื่องเกษตรเรื่องอุตสาหกรรม หรือเรื่องการทหารต่างๆ เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ผมเชื่อว่าเราจะเป็นกำลังหลักนะครับภายใต้การนำของท่านนายกรัฐมนตรี ภายใต้การนำของท่านอาจารย์อเนกก็ตามนะครับ แต่ในส่วนที่สองครับ ผมคิดว่ามันมี New Frontier ของ Science Technology and Innovation ที่เรากำลังจะต้องมองไปข้างหน้า เวลาเราพูดถึง New Frontier เราชอบไปพูดถึง Deep Tech เราชอบไปพูดถึงอะไรที่เป็น Advanced นะครับจนไกลตัว แต่ผมเชื่อว่าถ้าทำ New Frontier นี้ให้ดีจะเป็น Soft Power ของประเทศไทย Soft Power ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของ Creative Economy นะครับ เป็นเรื่องของ Ease of Doing Business เป็นเรื่องของอะไร Transparency เรื่องของ Rule of Law ก็ได้ แต่ในส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับพวกเราก็คือ สาม เรื่องที่เป็นเรื่องของ Global Commons ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง climate agenda นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ reinventing the commons ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ circular economy ซึ่งอยู่ใน บี ซี จี นะครับ ผมคิดว่า สาม เรื่องนี้คือโจทย์หลักที่ไม่ใช่เฉพาะเรื่องทางด้าน natural science แต่เป็นโจทย์หลักที่ต้องอาศัยศาสตร์ของการบูรณาการข้ามศาสตร์ระหว่างนะครับ ทัชชากับทัชวิชนะครับเข้าด้วยกันเพื่อตอบโจทย์ว่าเราจะอยู่ภายใต้บริบทใหม่ของโลก ที่ต้องการเรื่องของ circular ที่ต้องการเรื่องของการ managing the common ใหม่นะครับที่ต้องการเรื่องของการอยู่อย่างไรภายใต้ climate change ที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือประเด็นท้าทาย อีกประเด็นท้าทายหนึ่งที่อยากจะฝากท่านรัฐมนตรีไว้นะครับก็คือเรื่องของ lost decades นะครับที่ผ่านมานะเราเจอมาเยอะ แต่เรากำลังเจอ lost generation โดยเฉพาะอย่างยิ่ง lockdown generation ในช่วงโควิดนะครับเด็กนักเรียนต้องถูกออกจากการเรียนนะครับแล้วก็เรียนออนไลน์ก็มีประสิทธิภาพบ้างไม่มีประสิทธิภาพบ้างนั้นผมเชื่อว่าเป็นภารกิจสำคัญของอวที่จะทำให้ให้นะครับซ่อมเสริมสร้างนะครับเด็กต่างๆเหล่านี้ซึ่งมันกระเถิบไปจนถึงเด็กเล็กจนกระทั่งเด็กมัธยมที่ก่อนจะเข้ามหาลัยหรือแม้ทั้ง คนที่อยู่จะเป็นบัณฑิตต่อไปนั้นเราจะมองในส่วนนี้นะครับเพราะเขาจะเป็นกำลังหลักของประเทศที่ทำถูกผลกระทบจากโควิดนะครับให้ให้เกิดขึ้นได้อย่างไรแต่ส่วนที่สำคัญครับผมคิดว่าคือเรื่องของ กระทรวงอวเราเป็นกระทรวงต้นแบบของระบบราชการแห่งอนาคตครับ ผมคิดว่ากระทรวงนี้เป็นกระทรวงที่มีเสน่ห์บางคนไม่ค่อยอยากมาหรอกรัฐมนตรีที่มาจากการเมืองมากๆเขาไม่ค่อยอยากมาเพราะไม่ค่อยมีอำนาจนะครับเพราะว่าไม่มีไม่มีหน่วยราชการเยอะแยะแต่จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ท่านอาจารย์ วิษณุเครืองามท่านได้เชยชมไว้ว่าเป็นกระทรวงที่นะครับ debureaucratization เกิดขึ้นเนี่ยมาจากกระทรวงนี้เป็นกระทรวงต้นแบบได้นะครับเพราะว่าเราส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราทำงานเป็นเครือข่ายเราทำงานในลักษณะที่ไม่ใช่เป็นรูปแบบของนะครับกระทรวงทบวงกลมนะครับไม่ใช่เป็น centralized hierarchical structure แต่มันเป็นเรื่องของ multi layer polycentric network นะครับที่มากมากเหลือเกินนะครับแต่ส่วนที่สองที่สำคัญครับผมคิดว่าส่วนนี้คืออยากจะให้รักษาในส่วนนี้ต่อไปก็คือ merit ของกระทรวงเราที่เป็นกระทรวงที่มีมิติทั้งทางทางด้านของ economic นะครับ environment เรื่อง society แล้วก็ human wisdom ในเวลาเดียวกันเป็นกระทรวงเป็นกระทรวงที่เราสามารถที่จะเอาเรื่องของ agenda แล้วก็ไปสู่ area base แล้วก็มาผสมผสานกับ functional ที่เป็น specialized ของแต่ละ unit ของศูนย์วิจัยหรือว่าของมหาลัยต่างๆเข้าด้วยกันนะครับแต่สิ่งที่สำคัญครับผมคิดว่า กระทรวงนี้ mission นะครับ จะแปรแปรเปลี่ยนไปหรือยังไงก็ตามแต่ปรัชญาของตัวกระทรวงยังคงอยู่ก็คือกระทรวงแห่งการสร้างนะครับปัญญาเพื่อเพื่อสร้างอนาคตนะครับผมคิดว่า กระทรวงนี้อย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้พูดไว้ เราเป็นกระทรวงของการที่มองไปข้างหน้าเราเป็น forefront ของการขับเคลื่อนไปสู่ Thailand สี่จุดศูนย์ เราเป็น floor เราเป็นเรื่องของ spearhead เราเป็นเรื่องของ sandbox ต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ educational sandbox ที่ท่านรัฐมนตรีได้พูดถึงหรือ regulatory sandbox หรือแม้ทั้งเรื่องของ sandbox ใหม่ๆนะครับในเรื่องของ social sandbox หรือ governance sandbox นะครับจริงๆแล้วเราเป็นกระทรวงที่ยังมีเรื่องอื่นๆเยอะแยะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนิติศาสตร์รัฐศาสตร์สังคมศาสตร์เศรษฐศาสตร์นะครับสิ่งต่างๆก็คือว่าเราถ้าสามารถผนึกกำลังกันและเป็นต้นน้ำของปัญญานะครับในการเปลี่ยนแปลงสังคมเนี่ยเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นนะครับโดยเริ่มต้นจากกระทรวงนี้สุดท้ายแล้วครับผมคิดว่ามีคำอยู่ สองสาม คำที่อยากจะฝากกระทรวงนี้ไว้ซึ่งผมเคยเคยได้พูดถึงไว้ในระดับหนึ่ง กระทรวงนี้ไม่ใช่เป็นกระทรวงที่มี ability to support เท่านั้น แต่ต้องมี power to lead ต้องมี power to lead ที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของประเทศนะครับ กระทรวงอื่นต่างคนต่างมี merit แต่เป็นกระทรวงในเชิงของการผลักดันเป็น functional แต่เราเป็นกระทรวงต้นน้ำที่เราสามารถที่จะบูรณาการข้ามศาสตร์ แล้วก็มีในใน multi domain ที่จะต้องดูแลนั้น มันเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้นั้นผมเชื่อว่า นี่คือสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีจึงไว้ใจกระทรวงนี้ในการเป็นตัว key driver ในกับการขับเคลื่อน Thailand สี่จุดศูนย์ แล้วก็เป็น key driver ในการขับเคลื่อน บี ซี จี นะครับ ซึ่งจะเป็น growth engine ของประเทศหลังโควิดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่ผมเชื่อว่าในเมื่อผู้ใหญ่ในเมื่อผู้บริหารประเทศนั้นให้ความไว้วางใจเรา ผมเชื่อในศักยภาพ ของทุกท่านในที่นี้นะครับ เราสองสามปีที่ผ่านมาหลายอย่างมันอาจจะยังต้องขยับกันบ้าง แต่ในที่สุดด้วยความมุ่งมั่นนะครับด้วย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  strategic commitment นะครับที่พวกเรามีกัน ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะเป็นกระทรวงที่เป็นกำลังหลักกระทรวงหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงประเทศไทย เราไม่ได้มาพูดถึงแค่เรื่องของนะครับ productivity เราไม่ได้พูดถึงเรื่องของนะครับเรื่องของไอ้ไอ้ prosperity แต่เรากำลังพูดถึงตัวสำคัญที่จะต่อกับเรื่องของ equality นะครับผ่านเรื่องของ area base ผ่านเรื่องของการพัฒนาเชิงพื้นที่มหาลัยแต่ละส่วนหรือการวิจัยแต่ละส่วนนั้นผนึกกำลังกันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับในช่วงที่ผ่านมาหลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านรัฐมนตรีแล้วก็ทางผู้บริหารได้ช่วยกันทำไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ยู ทู ที ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยมันกำลังจะผลิดอกออกผลและสุดท้ายที่สำคัญครับผมเชื่อว่า เรา จะไปข้างหน้าได้นะครับประเทศไทยก็ฝากความหวังไว้ให้กับพวกเราในที่นี้ด้วยครับขอบพระคุณมากครับ